และนี่คือผู้ช่วยของพวกคุณทั้ง 10 คน
แสดงศักยภาพแน่นอนเพื่อ support ทีมที่กำลังจะไปชิง final
ใครจะเลือกเราใบตองก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
สิ่งหนึ่งอะที่อยากทำมากสุดคืออยากเปลี่ยนชุด แล้วก็อยากลงครัวทันที
เนื่องจากบิวได้คะแนนในรอบรองชนะเลิศเป็นอันดับหนึ่งคุณจะได้สิทธิ์เลือกผู้ช่วยก่อน
ครับเชฟ
คนแรกเลยค่ะ
เชฟเก่งครับ เห็นศักยภาพของเชฟเก่งอยู่แล้วขาดไม่ได้เลยครับที่จะมีเขาอยู่ในทีม
พี่เก่งอะประสบการณ์ค่อนข้างจะเยอะใครก็อยากได้ตัวไปอยู่ด้วย
เราก็คิดว่าเขาต้องเลือกพี่เก่งอยู่แล้วไม่ได้แปลกใจค่ะ
ถึงตาเคอแล้วค่ะคนแรกต้องการใครคะ
เปียโรค่ะ
พี่เคยเรียกเปียโรเราก็แบบ แอบช็อกนิดนึง
เราเชื่อว่าเปียโรเป็นคนจิตใจดีซื่อตรงถ้าเขามีความหวังดีให้เราเขาจะสู้สุดกำลังสู้สุดใจให้เราแน่นอน
กลับมาที่บิวค่ะคนต่อไปเลือกใครคะ
เชฟจิ๊บครับ เชฟจิ๊บเขามีระบบการเตรียมของที่ค่อนข้างแน่นทีมมันต้องมีคนที่คอยดูแลความเรียบร้อยด้วย
เดี๋ยวเราจะทำให้นายเป็นแชมป์
เธอ เขาได้ทั้งเก่งและจิ๊บนะ
ไม่เป็นไร
แล้วคนที่สองคุณต้องการใคร
ลูกจันทร์ค่ะ น้องลูกจันทร์ที่เป็นน้องสาวที่น่ารักพลังบวกเพราะฉะนั้นเราจะไม่ปล่อยลูกจันทร์หลุดออกจากมือเราแน่นอน
บิวคนที่สามค่ะ
เชฟมารวยครับ ขาดไม่ได้คือเชฟมารวยเขาก็เป็นหนึ่งใน Black Jacket ฝีมือเนี่ยรับประกันได้เลย
คนที่สามค่ะ
พี่เบียร์แล้วกันค่ะ
เห็นสีหน้าพี่เบียร์ เดินไปแล้วนะยังหันกลับมามองหน้าเชฟบิว
พูดจริงๆอยากไปอยู่ทีมบิวมากกว่าเราก็ไม่มีทางเลือกอะไรนอกจากที่จะยอมรับมันนะครับจะทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับ
บิวคนที่สี่ค่ะ
ใบตอง
เจ้าหญิงเบล
ตอนที่ผมไปอยู่ทีมแดงอ่ะใบตองเป็นเชฟที่ทุ่มเท
เป็นเกียรติที่เราได้เป็นหนึ่งในทีมอเวนเจอร์ของพี่วิวค่ะ
เคอคนที่สี่เลือกใครคะ
เฟนค่ะ
ขอบคุณมาก
เราเลือกพี่เฟนเพราะว่าเขาเป็นคนที่มี skill มีทักษะคนคนนี้ปล่อยไปไม่ได้ เราต้องคว้าเขามาค่ะ
เรามาเพื่อทำให้ดีที่สุด แล้วเราจะทำให้เคอเป็นแชมป์ได้
เอาล่ะ เหลือพริกเผ็ดกับเจมส์ บิลจะเลือกใคร
พริกเผ็ดกับเชฟเจมส์เนี่ยก็เก่งทั้งคู่นะครับ ต่างคนต่างถนัดอาหารคนละสไตล์ เชฟเจมส์ก็จะเป็นแนวญี่ปุ่นพริกเผ็ดก็จะเป็นแนวไทยๆพริกเผ็ดครับ คอนเซปต์อาหารในวันแข่งมันมีความเป็นไทยในนั้นด้วย ผมเชื่อว่ารสมืออาหารไทยเขาอ่ะก็ไม่เป็นรองใครเชฟพริกเผ็ด
สงสารเชฟเจมส์นะ ไปยืนโดดเดี่ยวอีกแล้ว
เคอถามจริงๆเลย เหลือคนสุดท้ายเนี่ย อยากจะยกให้เขาหรือเอาไว้เอง
ถ้าเชฟเคอร์จะไม่เก็บไว้เองส่งมาให้ผมก็ได้นะ เดี๋ยวผมขอมี 7 คนเลย
เอาไว้เองค่ะเชฟ
ขอเชิญเจมส์เข้าทีมเคอร์เลยค่ะ
Welcome to the team.
มิตรภาพมิตรภาพอยู่จะ win
นี่
แมตช์นี้ผมจะทำให้ดูว่าคนที่ไม่ถูกเลือกอีกแล้วผมอยู่ข้างไหนข้างนั้น win
ตามหาน้ำพริกจากครัวนรกได้แล้ววันนี้ที่ Facebook Hell's Kitchen Thailand และ h e l i c o n i a Shop ที่ Lazada Shopee TikTok และ Line @
น้ำพริกนรก Hell's Kitchen อร่อยฟินจนนรกแตก
โอเคครับ น้ำแตกอยู่ตอนนี้ ตอนนี้น้ำแตกอยู่
เลยจนนรกแตก
จนนรกแตก เอาใหม่ครับ
ครับ
Haley Konya, H Group.